เหตุผลที่เราควรกลับไปคบกับแฟนเก่าค่ะเหตุผลข้อที่1เลย ก็คือหลังจากที่เราเลิกลากันไปเนี่ย เราควรที่จะมีเวลาให้ตัวเองได้พิจารณาไตร่ตรอง ว่าเราเนี่ยยังมีความรักความผูกพันกับเขาอยู่ อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะคะเหตุผลข้อที่2เลยก็คือไอ้ที่เรา ทะเลาะหรือเราเลิกลากันไปเนี่ยสาเหตุที่สำคัญเลยก็คือตัวฉันเองนี่แหละที่ทำให้คู่ชีวิตเนี่ยเลิกลากันไป ไม่ว่าฉันจะเป็นคนที่ใจร้อนเกินไป หรือฉันไม่ฟังเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันได้มาคิดพิจารณาแล้วว่าเป็นเพราะฉันเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น เหตุผลที่สำคัญมากเลยว่าโอเค เราควรกลับไปคบกับแฟนเก่า เพราะฉันรู้แล้วว่าต้นตอคือฉันและฉันพร้อมที่จะแก้ไขนั่นเองค่ะ ส่วนเหตุผลข้อที่3ก็คือหลังจากที่เราได้มาไตร่ตรองพิจารณาแล้ว เรารู้แล้วว่าง่ายว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัวฉันเองกับแฟนเนี่ยเติบโตขึ้น